ววันนี้นะครับ โอ้โห บอกเลยว่า ไลฟ์ไส้แตกแน่นอนนะครับ วันนี้นะครับสิบองค์เท่านั้นครับสิบองค์เท่านั้นวันนี้มาแบ่งปันกันนะครับ ก็เช่นเคยครับ ก็ท่านที่สนใจนะครับ นี่ add ไลน์เข้ามาก่อนได้เลยฮะ <coughs> วันนี้มีพระผงพรายนะครับ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามานะครับ แบ่งปันให้แค่สิบองค์เท่านั้นนะพี่ <coughs> นี่ ของผมเป็นซีลเดิมนะ แบ่งปันแค่สิบองค์เท่านั้นนะครับ <coughs> เป็นพระผงพราย สวัสดีครับพี่กัน สวัสดีคุณกันด้วยนะครับ คุณกันจอมพลังหรือเปล่า <laughs> นี่สิบองค์เท่านั้นพี่สิบองค์เท่านั้นวันนี้แบ่งปัน แล้วที่สำคัญนะซีลเดิมๆไม่เจอกันนานครับพี่ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับพี่ <laughs> พี่กัน อ่าพี่ภูครับ สวัสดีครับ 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 อ่า เข้ามาแล้วก็กดทักทายกันหน่อยนะครับ กดทักทายกันหน่อย เอ่อผมมีมาแบ่งปันให้แค่สิบองค์ ผมได้ตองเจ็ดวันนั้นอ่าเห็นไหมตองเจ็ดเลยตองเจ็ดเลยนะครับ กล่องผมเนี่ย ในลังผมนะบอกเลยว่าไม่ธรรมดานะ เลขสวยๆทั้งนั้น อ่า คุณพี่อนันต์สวัสดีครับ คุณพี่ชิสนุพงศ์สวัสดีครับ อ่า ท่านใดที่สนใจนะครับ วันนี้ผมเปิดให้ราคาต่ำกว่าราคาจอง ต่ำกว่าแน่นอนนะครับ แต่ก็อย่าลืม add ไลน์เข้ามานะครับ ท่านที่สนใจนะครับ add ไลน์เข้ามาที่ at sign OK ศูนย์ศูนย์เจ็ดก่อน เพราะว่าใน YouTube เราไม่มีอ่า inbox ถูกไหมใน YouTube มันไม่มี inbox เพราะฉะนั้น add ไลน์เข้ามาก่อนนะครับ วันนั้นผมไปหาพ่อท่านผินถึงวัดนาลิง อ่านี่ add ไลน์เข้ามานะครับ add ไลน์เข้ามาเลยนะครับอ่ะโอเค เดี๋ยว <coughs> ไลฟ์อ่าเข้ามาหลายคนแล้ววันนี้เข้ามาหลายคนแล้วพี่ๆครับ ผมมาแบ่งปันสวัสดีครับพี่คิงครับ มาแบ่งปันครับสิบองค์เท่านั้นนะ ผมบอกเลยว่าตอนนี้นะ อย่าว่าแต่ตอนนี้เลย เอาเป็นว่าราคาจองเนี่ย ราคาจองออกจากสำนักซีลเดิมๆนะครับ ไม่ได้แกะเลยนะครับซีลเดิมไม่ได้แกะเลยของอาจารย์เฉลิมชัย วันนี้มีแค่สิบองค์เท่านั้น และเลขนะ เลขดีๆทั้งนั้นนะที่อยู่ที่ผม ผมมาแบ่งปันพี่ๆนะครับ วันนี้นะครับ ต่ำกว่าราคาจอง ราคาจองนี่สามร้อยนะ <coughs> ราคาจองสามร้อยบาท วันนี้คืนกำไรให้กับลูกค้า บอกตามตรงเลยว่าไม่ไม่มีกำไรเลยนะ ไม่มีกำไรเลย อันนี้ก็ขายกันสี่ห้าร้อยแล้วครับนะ ราคาจองอยู่ที่สามร้อยบาทนะครับ พี่ท่านไหนสนใจนะครับ ผมมีแบ่งให้สิบองค์นะครับ นี่ใช่ YouTube ไม่มี inbox พี่ นะครับสิบแปดท่านตอนนี้นะครับ ผมเอาองค์ละสองร้อยบาทนะครับคุณพี่อ่าองค์ละสองร้อยบาทใครรับพิมพ์ปิดนะครับมีแค่สิบองค์นะครับ มีแค่สิบองค์เท่านั้นนะครับก็ add ไลน์เข้ามานะครับ ผมจะ เดี๋ยวจะเขียนไว้นะครับอ่าองค์แรกนะครับ องค์แรกนะมีปลายทางไม่มีครับพี่มีครับมีปลายทางครับ อ่าองค์ที่ศูนย์หนึ่งอ่ะนี่ศูนย์หนึ่ง ใครรับนะครับศูนย์หนึ่งพิมพ์ปิดได้เลยนะครับรับรับได้มากกว่าหนึ่งองค์นะครับกี่องค์ก็ได้ครับปลายทางได้พี่ไม่มีปัญหาเลย พี่ add ไลน์เข้ามาเลยนะครับแล้วก็ส่งที่อยู่ให้ผมได้เลยนะครับ จะเอากี่องค์นะครับบอกมาตอนนี้ผมมีสิบองค์นะสิบองค์เท่านั้นราคาเปิดจองสามร้อยครับใครจองก็โดนสามร้อยครับวันนี้สองร้อยบาทครับค่าจัดส่งห้าสิบบาททั่วไทยครับ ค่าจัดส่งมีปลายทางนะครับจัดส่งห้าสิบบาททั่วไทย นะครับ นี่ <coughs> องค์แรกครับศูนย์หนึ่งนะครับใครรับพิมพ์ปิดได้เลย สองร้อยบาทเท่านั้นครับสองร้อยบาทครับแล้วก็ add ไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ นี่ ไม่ไม่ไม่มีไอ้นี่นะไม่ไม่มีแกะนะครับเห็นไหมครับ แล้วเลขสวยๆทั้งนั้นพี่เอาไปขายต่อได้สบายเลยนะครับ ใครอ่าปิดศูนย์หนึ่งขอบคุณครับขอบคุณครับ อ่าพี่แคปกดหนึ่งหน่อยพี่ศูนย์หนึ่ง พี่แคปกดหนึ่งหน่อยครับ นี่ฮะ นี่ฮะแคปกดแคปแล้วกดหนึ่งหน่อยนะครับ อ่าศูนย์หนึ่งนะครับองค์นี้ศูนย์หนึ่งไปแล้วนะครับ อ่าขายใช่ครับขายต่อห้าร้อยสบายเลยพี่โอเคศูนย์หนึ่งปิดครับขอบครับ อ่าองค์ต่อไป องค์ต่อไปนะครับ องค์ต่อไป นะ ผมแบ่งให้แบบง่ายๆศูนย์สองฮะองค์นี้ฮะ ศูนย์สองนะครับ สองร้อยบาทเหมือนกันนะครับสองร้อยบาทเหมือนกันเหมือนกับว่าอ่าคุณคุณพี่คิงถ้าพี่คิงอยากได้ห้าหกองค์บอกผม ค่าส่งเท่ากัน นะครับคุณพี่ภูเป็นไงปลายทางมีนะพี่ ตองเจ็ดพาไปเลี่ยมแล้วเห็นไหมเออ นี่ของอาจารย์เฉลิมชัยนะครับ ผงพรายเนี่ยโอ้โหแน่นๆเลย ผงพรายแน่นๆเลยนะสองร้อยบาทเท่านั้นพี่สองร้อยบาทเท่านั้นนะครับใน YouTube เท่านั้นนะใครติดตาม YouTube เราได้ราคานี้ไปดูหน้าเว็บเลยสี่ร้อยครับยังไม่รวมส่งทีนะ หน้าเว็บนี่สี่ร้อยยังไม่รวมส่งนะครับสองร้อยบาทใครสนใจทักมาเลยนะครับนี่คุณพี่ณรงค์ทักมาแล้วคุณพี่ณรงค์ <laughs> มาแล้วปิดสององค์โอเคครับ อ่าคุณพี่ภูครับเอาเป็นของของพี่นี่เอาเป็นแบบศูนย์สองกับศูนย์สามเนาะ อ่าอ่าศูนย์สองกับศูนย์สามอย่างนี้เนาะพี่เนาะ นะ อ่าคุณพี่คิงทักมาแล้วครับโอเคครับพี่ นี่ฮะคุณพี่ณรงค์ทักมาแล้วมีครับปลายทางมีครับพี่มีครับ อ่าคุณพี่ภูครับแคปแล้วก็ส่งไลน์ผมหน่อยพี่ แคปกดหนึ่งหน่อยครับพี่แคปแล้วก็ส่งไลน์ผมหน่อยครับพี่ศูนย์สองศูนย์สามเนาะของคุณพี่เนาะ อ่าแคปแล้วก็ส่งให้ผมหน่อยได้ครับพี่คิงพี่คิงทักไลน์มาแล้วเมื่อกี้ โอเคพี่ภูพี่ภูทักทักไลน์ผมมายัง ทักไลน์ผมมายัง at sign OK ศูนย์ศูนย์เจ็ดนะสององค์นี้นะครับ อ่าพี่เขาแคปแล้วเรียบร้อยขอบคุณมากครับ ตอนนี้ เหลือนิดเดียว เหลือแค่นี้ ของอาจารย์เฉลิมชัยเนี่ยท่านทำมวลสารท่านไม่ธรรมดานะมีพวก เอ่อพูดได้ไหมอ่ะเหมือนกับ เสียชีวิตด้วยอาการต่างๆอ่ะแล้วก็เป็นผงพรายมโนราครับ คุณพี่ไม่เก็บวันนี้ผมไม่รู้จะให้พี่เก็บวันไหนแล้วอันนี้คือศูนย์สี่แล้วกันเอา ศูนย์สี่ใครจะเอากี่องค์ก็ได้ฮะ มีแค่นี้ฮะ ทักไปแล้วโอเคครับพี่ได้ครับเดี๋ยวผมไลฟ์แป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมเข้าไปอ่านนะพี่นะ อ่ะนี่ฮะ สององค์ก็ค่าส่งห้าสิบบาทเท่ากัน คุณพี่ไม่เอาจากไลฟ์นี้ไม่รู้จะเอาจากไหนแล้วผมบอกเลย ทักแล้วขอบคุณมากครับคุณพี่พี่ภูขอบคุณครับเดี๋ยวผมไลฟ์แป๊บหนึ่งนะพี่นะ อันนี้นะซีลเดิมๆดูดูดู ไม่มีแกะเลย พี่เอาไปลุ้นเลขได้เลยแล้วเลขในลังผมนี่สวยๆนะ เลขในลังผมเนี่ยไม่ธรรมดานะ อ่านี่นี่ ตอนนี้หากันให้วุ่นนี่ไงใช่เลยพี่ นะครับตอนนี้ไม่ไม่ไม่ค่อยเจอแล้วนะของไม่ค่อยมีแล้วนะ นะ อ่าโอเคศูนย์สี่มีใครรับไหมครับศูนย์สี่องค์นี้ฮะ รับพิมพ์ปิดได้เลยสี่ร้อยห้าสิบ ห้าร้อยใช่ครับไปต่อได้สบายพี่ ไปต่อได้สบายเลยอันนี้สองร้อยบาท ต่ำกว่าราคาจองร้อยหนึ่งนะครับ ต่ำกว่าราคาจองหนึ่งร้อยบาทเลยวันนี้ให้แค่สิบองค์เท่านั้น นะครับให้แค่สิบองค์เท่านั้น นี่ ซีลเดิมๆบางคนได้ตองเจ็ดบางคนได้เบอร์แปดนะลังผมเนี่ย นะ ผมบอกเลยว่าเลขโคตรสวยอ่ะเออเอาไปลุ้นได้เลยนะครับของอาจารย์เฉลิมชัยมนวิเชียรนะครับนี่สองร้อยบาทครับสองร้อยบาทขอย้ำเลยว่าสองร้อยบาทจริงๆแล้วก็ add ไลน์เข้ามาได้นะครับ add ไลน์เข้ามาได้เลยนะครับนี่ นะ มีอีกไหมมีอีกไหม ศูนย์สี่นะครับอันนี้ศูนย์สี่ใครสนใจนะครับคุณพี่ครับตอนนี้อยู่กันหลายสิบคนนะครับก็ ทักเข้ามาได้เลยนะครับที่ แอท ไซน์ โอ เค ศูนย์ศูนย์เจ็ด นะครับ เฉพาะไลฟ์นี้เท่านั้นนะครับสองร้อยบาทนะครับ นะคุณพี่ท่านใดสนใจนะครับถ้ายังเหลือนะคุณพี่ add ไลน์เข้ามานะหรือบางคนเอ่อ บางคนบางคนเขาเอ่อเขาเรียกไงนะ บางคนเขา มาดูย้อนหลังอย่างเงี้ยแล้วของยังเหลือพี่ทักเข้ามาในนี้เลยนะ เนี่ย แอท ไซน์ โอ เค ศูนย์ศูนย์เจ็ด เลยนะพี่ทักเข้ามาได้เลยยี่สิบห้าท่านตอนนี้มาเลยพี่สองร้อยครับพี่สองร้อยบาทครับไม่มีแล้วฮะราคาจองสามร้อย อันนี้ศูนย์สี่ใครจะเอาสององค์ก็ค่าส่งเท่าเดิมสามองค์ก็ค่าส่งเท่าเดิมมีเก็บเงินปลายทางด้วย วันนี้ออกแค่สามองค์เองนะครับแต่ไม่รู้ว่าคุณพี่ทักเข้ามาในไลน์หรือยังนะ นี่ khun paen อาจารย์เฉลิมชัยเปิดจองวันไหนอันนี้ผมไม่รู้เลยครับพอดี ไม่รู้เลยครับตอนนี้เอ่อ ไม่ได้จองตอนนี้ไม่ได้จองเอาจริงๆนะก็พูดตามตรงในช่วงนี้พระผงพรายมัน มันมันมัน ออกมาเยอะอะครับ khun paen ก็ออกมาปีหนึ่งสองรุ่นแล้ว ก็ก็ไม่ได้จองกลัวเอามาแล้วก็ไม่ออกอย่างเงี้ย <laughs> เดี๋ยวไว้ก่อนไว้ก่อนให้ให้ทีมงานเขาจัดการกันก่อนนะครับ อ่าเขาน่าจะมีสายของเขานะครับในการค้าขายแต่ว่าผมผมผมหยุดก่อนแป๊บหนึ่งนะครับช่วงนี้ของล้นมือ <laughs> ปีนี้ออกเยอะใช่ครับคือคือ khun paen ออกสองสองปีปีหนึ่งสองสองรุ่นน่ะ อืมก็เลยก็เลยเป็นรุ่นเนี้ยรุ่นหนึ่งที่ผมยังของอยู่นะครับแต่มาแบ่งปันนะไม่มาแบ่งปัน คือถ้าถือว่าเอาไปใช้ผมคิดว่าคุณพี่เอาไปใช้ในไลฟ์นี้ได้เลย ไลฟ์นี้ได้เลยนะครับเนี่ย สองร้อยบาท ไม่มีอีกแล้วที่ไหนก็ไม่มีบนโลกใบนี้มีที่ผมที่เดียว เนี่ย สองร้อยบาทฮะแล้วก็ซีลอย่างดีนะครับของผมเนี่ยสวยๆนะ เลขสวยๆนะอ่ะอันนี้ไม่ใช่เลขนะหมายถึงว่าองค์ที่สี่ องค์ที่สี่ไปลุ้นเลขเลขเอาเองนะครับใครสนใจฮะสองร้อยพิมพ์ปิดได้เลยพี่ ใครสนใจปิดได้เลยนะฮะ ไม่มีแล้วนะฮะราคานี้นะครับไปหน้าเว็บเลยฮะสี่ร้อยยังไม่รวมส่งด้วยซ้ำอันนี้สองร้อยบาทนะครับสองร้อยบาทค่าส่งห้าสิบบาทเอาสององค์ก็ค่าส่งห้าสิบบาทเท่ากันนะครับพระเครื่องสายพรายของอาจารย์เฉลิมชัยมนวิเชียรนะครับใครยังไม่มีเก็บนะครับเก็บวันนี้เลยนะครับเก็บไลฟ์นี้เลยวันนี้มาแบ่งปันนะเมื่อกี้ออกไปแล้วสามตอนนี้อ่าจะเหลือแค่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแต่ไม่รู้นะว่าในไลน์เนี่ยมีพี่ๆมาปิดเพิ่มหรือเปล่านะ นะคุณพี่อยากดูอะไรเพิ่มเติมไหม ช่วงนี้รุ่นนี้ประสบการณ์จังเลยเนี่ย ประสบการณ์เยอะจังรุ่นนี้ช่วงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวผมปิดเสียงไอ้นี่ก่อนโทรศัพท์ผมไม่ได้ปิดแล้วมันเข้าไลฟ์ อ่านี่นี่นี่ช่วงนี้ประสบการณ์เยอะจังพลายทวีทรัพย์ จริงๆเนี่ยมีคนเล่าให้ฟังแบบเห็นเห็นกันแบบจะจะตรงปลายเตียงเลย อย่างนั้นเลยแต่แต่ไม่ผมไม่เจอนะลูกค้าเจอกันบ่อยมาก phra pidta อะไรเงี้ยประสบการณ์ดีมากนะ เนี่ยเอามาใครใครอยากได้พระ เราเรานอกเรื่องไปนิดนึงแล้ว <laughs> ของอาจารย์เฉลิมชัยครับสองร้อยบาทเท่านั้นนะครับก็หลังจากไลฟ์นี้เนี่ยก็ อาจจะไม่มีแล้วนะครับราคานี้นะครับ สองร้อยบาทนะครับท่านไหนที่สนใจนะครับซื้อไปขายได้เลยซื้อจากไลฟ์ผมไปขายใน เอ่อในในในกลุ่มได้เลยฮะ ออกแน่นอนครับนะครับนี่คือราคาไส้แตก <laughs> อันนี้คือราคาไส้แตกพี่น้องครับ นะครับสองร้อยบาทครับพระเครื่องอาจารย์เฉลิมชัยมนวิเชียรนะราคาจองสามร้อยครับ วันนี้มาแบ่งให้พี่ๆนะครับ พี่ท่านไหนที่ดูไลฟ์ย้อนหลังนะครับแล้วก็อยากได้นะครับนี่ฮะ add ไลน์เข้ามานะครับ at sign OK ศูนย์ศูนย์เจ็ดขอย้ำนะครับเอาราคาในนี้เลยพี่แคปนะครับแคปหน้าจอรูปนี้นะครับแล้วส่งมาในไลน์ผมได้เลยนะครับบอกว่าขอราคานี้เออ บอกว่าขอราคานี้นะครับค่าจะส่งห้าสิบบาทมีปลายทางด้วย ขอบคุณยี่สิบเจ็ดท่านครับที่เข้ามาชมนะครับวันนี้เงียบๆกันหน่อยนะครับอยู่ในบรรยากาศของสงครามเขมร <laughs> นี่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 ปิดพุทธนิมิตหนึ่งองค์ได้ได้พี่ได้ได้พี่ยิ้วนะฮะพี่ยิ้วอ่าก็ทักเข้ามาแล้วกลิ่นมาเลยครับขนาดยังไม่มานั่นไงเห็นไหมอืม อ่ากุมารน้อยกุมารน้อยองค์ไหนพี่นี่เหรอกุมารไข่เหรอ <laughs> อย่างงี้ไหมอันนี้กุมารนะกุมารทองเดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ดูองค์พิเศษ องค์พิเศษอันนี้ไม่ขายนะ นี่เป็นไง เนี่ยผู้สร้างอ่าคนคนทำกุมารมันทำขึ้นมา น่ารักมากองค์นี้เดี๋ยวดิ <laughs> เนี่ย ถ้ากุมารนะรุ่นนี้รุ่นนี้ประสบการณ์โคตรดี เขาอ้อเนี่ย พ่อท่านผลนะวัดทุ่งนารีมาเสก เนี่ย พ่อท่านผลนะไม่รู้พ่อท่านนิมิตมาด้วยไหมนะวันนั้นนะ เนี่ยกุมารีแก้วมณีมหามงคลเนี่ยรุ่นเนี้ย สุดๆอ่ะผมบอกเลย ประสบการณ์โคตรดีกุมารีกุมารทองเลยฮะทั้งคู่เลยฮะ สองร้อยห้าสิบบาทเองนะครับเนี่ย โคตรดีเลยอ้าวท่านไหนอยากได้พระของอาจารย์เฉลิมชัยมนวิเชียรนะเมื่อกี้ทักเข้ามาในไลน์เยอะแล้วนะครับนะ คุณพี่ที่อยู่ด้วยกันนะครับอยากดูรายการไหนบอกผมได้แต่วันนี้ผมมาแบ่งนะครับตอนนี้เหลือแค่สอง สี่ หก เจ็ดองค์ครับพี่เหลือแค่เจ็ดองค์แต่รู้สึกว่าจะน้อยกว่านี้แล้วแหละเพราะเมื่อกี้คุณพี่เขาทักมาในไลน์แล้วปิ๊งปังปิ๊งปังเข้ามาเลย เนี่ยท่านไหนที่เห็นนะ อยากได้ราคานี้ไปออกต่อนะหรืออยากได้ราคานี้ไว้ใช้ไม่อ่าไม่ไม่ต้องไปจองให้เสียเวลาจองยังไงก็ได้แพงกว่า จองยังไงก็ได้แพงกว่า อันนี้ของแท้ นะครับซีลเดิม ของแท้ซีลเดิมๆสามสิบกว่าท่านครับขอบคุณมากครับ ของแท้ซีลเดิมๆราคาแค่สองร้อยครับพี่ ราคาแค่สองร้อยพิมพ์ปิดตรงนี้ก็ได้พิมพ์ปิดในไลน์ก็ได้ พิมพ์ปิดในไลน์ก็ได้นะครับนี่แค่สองร้อยเท่านั้นเดี๋ยวไม่แน่เดี๋ยวอาจจะ อาจจะไปบ้านดำสักแป๊บหนึ่งก็ได้นะครับ <laughs> อาจจะไปบ้านดำสักแป๊บหนึ่งก็ได้ครับอ่ะนี่ฮะของอาจารย์เฉลิมชัยฮะบ้านดำของเรานะใครที่ติดตามนะนี่นี่ at sign OK amulet นะ at sign OK amulet นะมีจำนวนน้อยมากตอนนี้นะครับ นี่ ออกต่อสบายใช่พี่กันออกต่อสบายเลยฮะ สบายบรือเลยราคาเนี้ย อันนี้คือเราก็ไม่อยากไปไลฟ์แข่งกับเขานะเพราะว่าเราใช้ YouTube พวก Facebook เดี๋ยวเดี๋ยวคนใน Facebook เขาจะว่าเอาเพราะว่าเขาขายกันอีกราคาหนึ่งพี่ จองสามร้อยเขาก็ขายกันสี่ห้าร้อยตอนนี้นะเขาขายกันอีกราคาหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้สองร้อยบาทแบ่งปันเลยไม่มีที่ไหนแล้ว นะไม่มีที่ไหนบนโลกใบนี้แล้วนะครับเนี่ยฮะสองร้อยบาทนะครับสองร้อยบาทพระอาจารย์เฉลิมอ่าโทษทีพระอาจารย์อาจารย์เฉลิมชัยมนวิเชียรนะซีลเดิมๆเลขสวยๆแน่ๆลังนี้เลขสวยทั้งนั้นเลยบอกเลยอันนี้เอามากระตุ้นยอดนะครับผมก็อยากจะทำช่อง YouTube ให้มันแข็งแรงขึ้นแล้วก็นำมาแจกให้ทุกท่านนะครับไลฟ์ใน YouTube ไม่มีคนบ่นใช่พี่ <laughs> ถูกใจ เออใช่ใช่ใช่ถูกใจพี่ <laughs> เรามันอะไรเรามันใช้ไม่ได้ขายต่ออ่าของดีรีบเก็บ <laughs> เมตตาสายโนราก็สุดใช่พี่โอ้ไลฟ์ใน YouTube ไม่มีใครบ่นจริงมันมันมันคัดลูกค้าจริงนะไม่ใช่ลูกค้าสิเขาเขาคัดมาตรฐานคนจริงๆนะ YouTube คนที่เล่น YouTube เนี่ยส่วนมากเนี่ย จะเป็นคนที่เขาเรียกว่ายังไงนะเอ่อค่อนข้างที่จะชอบศึกษาหาความรู้ ผมผมบอกเลยว่าเป็นคนปกติอะส่วนมาก <laughs> พอไปไป Facebook อะโอ้โหบ่นกันบ่นแล้วบ่นอีกบางทีก็ไม่ใช่เรื่องตัวเองบ่นนะฮะจริงๆเลยเหมือนกับที่พี่บอกเลยจริงๆนะครับนี่เน้นไว้ใช้เห็นไหมเนี่ยถ้าพี่เน้นไว้ใช้ได้ราคานี้ผมบอกเลยว่าสุดและผมรับประกันพระให้ด้วย นะครับผมรับประกันพระให้ด้วยกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคุณพี่นะคุยกันได้นะครับท่านใดสนใจนะครับวันนี้ยังไม่ตัดสินใจลองทักเข้ามาพรุ่งนี้ก็ได้นะครับเอาเข้าเอาเข้ามาในไลน์นี้เลยนะครับ แอท ไซน์ โอ เค ศูนย์ศูนย์เจ็ด นะครับขอย้ำ แอท ไซน์ โอ เค ศูนย์ศูนย์เจ็ด วันนี้มาแบ่งปันให้พี่ๆวันนี้ทักเข้ามาเต็มเลยเดี๋ยวผมขออนุญาตไปรับออเดอร์ก่อนนะพี่นะยังไงท่านใดที่สนใจวัตถุมงคลนะครับก็ทักเข้ามานะครับบ้านดำเราก็มีนะครับหรือเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 เครื่องรางมงคล ดอท คอม นะครับเข้าไปที่ Google ได้เลย เครื่องรางมงคล ดอท คอม ผมเน้นใช้ไม่ได้เน้นปล่อยอาจารย์เฉลิมชัยอ่าใช่เพราะว่าท่านท่านทำจริงจังนะเวลาท่านทำเนี่ย นะแต่วันนี้คือเราก็อืม เอาจริงเนาะช่วงนี้ มันมันก็เงียบแหละสงครสงครามบ้างอะไรบ้างเอามาแบ่งปันกันนะครับให้พี่ๆได้เช่าวัตถุมงคลในราคาที่ประหยัดนะครับส่วนเราก็ เอากำไรจากตรงอื่นบ้างนะครับไส้แตกบ้างก็ไม่เป็นไรแต่ ผมมีกำไรจากตรงอื่นอยู่นะแต่บางอย่างถ้าเกิดว่าเออพอจะแบ่งปันได้ก็ไม่เป็นไรครับก็เจียดเจียดกำไรไปถัวถัวกันไปนี่คืออาชีพไม่ใช่ว่าไส้แตกทุกอันอย่าไปเชื่อครับไลฟ์สดส่วนมากโอ้ยอย่างนี้มันไปราคาอย่างนี้อย่างนั้นโอ้ว่าไปเขาก็ถัวกันทั้งนั้นนะครับผมก็ต้องบอกตามตรงว่าบางทีอ่ะเราขายกุมารได้องค์หนึ่งหมื่นกว่าบาทอย่างเงี้ยอ่ะโอเคกำไรได้เยอะแล้วเราก็มาแบ่งปันแบบนี้ให้พี่ๆแล้วกันเนาะวันนี้สองร้อยบาทของอาจารย์เฉลิมชัย อาจารย์เฉลิมชัยสองร้อยบาทวันนี้นะครับค่าจัดส่งห้าสิบบาทเอาสามองค์ก็ค่าจัดส่งห้าสิบนะครับเท่ากันนะครับท่านใดที่อยากจะได้พระรุ่นนี้นะครับพุทธนิมิตใช่ไหมเออพุทธนิมิตประธานพรเนี่ยเป็นพระลีลานะครับไซส์เท่ากับหลวงพ่อฮกเลยนะครับแบบนี้ใครอยากได้นะครับและก็ไม่ทันมาดูไลฟ์นี้นะครับทักเข้ามาหลังจากที่ไลฟ์จบแล้วนะครับแคปหน้าจอบอกขอราคาเดิมแคปหน้าจอบอกขอราคาเดิมนะครับก็ทักเข้ามาว่าขอราคานี้ครับคุณพี่โอเคได้เลยเดี๋ยวจัดให้ถ้าพระยังเหลือนะครับเดี๋ยวจะแบ่งปันให้องค์ละสองร้อยบาท อ่าสวัสดีนะครับคุณพี่ครับโอ้โหวันนี้มีความสุขเหลือเกินนะครับที่ได้แบ่งแบ่งปันพระให้คุณพี่ผมว่าน่าจะหมดแล้วละมึงชุดนี้แต่ถ้าไม่เป็นไรเดี๋ยวน่าจะไม่หมดหรอกมั้งเออลองลองทักเข้ามาดูนะครับผมหาของได้เดี๋ยวผมจัดให้ราคานี้ผมหาของได้ผมจัดให้คุณพี่ถือว่ามาพูดคุยกันครับถือว่ามาพูดคุยกันถือว่ามาเอ่อหลังอาหารเย็นอาหารค่ำเนาะมานั่งดูไลฟ์ นะครับผมจะพยายามมาไลฟ์บ่อยๆแล้วกันเนาะอ่าสำหรับวันนี้ก็เอาเท่านี้เดี๋ยวผมไปรับออเดอร์ก่อนนะนะพี่กันนะพี่กันเดี๋ยววันนี้ผมแค่นี้ก่อนนะครับพี่ภูพี่คิงนะครับแล้วก็อีกหลายท่านที่ไม่ได้เอ่ยชื่อเลยพี่ ก็มาอยู่กันตลอดนะครับพี่ชิสนุพงษ์ใช่ไหมอ่ะพี่อนันต์เงินดีนี่สวัสดีครับพี่ลืมสวัสดีเลยพี่เมื่อกี้นะ ทักทายกันก่อนแล้วกันอ่ะนะสวัสดีทุกท่านนะครับก็คนเดิมๆเลยนะครับคนเดิมๆนะถือว่าเป็นเพื่อนกันนะครับเข้ามา add ไลน์เข้ามานะครับ add ไลน์เข้ามาได้เลยนะครับสำหรับผมวันนี้ก็ลาไปก่อนเดี๋ยวไปรับออเดอร์พี่ๆก่อนนะครับเดี๋ยวไม่แน่เดี๋ยวไปเจอนะบ้านดำนะสักสักครู่หนึ่งครับ